สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับ วิธีขึ้นที่จอดรถเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเดินทางก่อนนะครับ เราวิ่งมาจากทางด้านฝั่งดาวคะนองนะครับเซ็นทรัลพระรามสองก็จะอยู่ทางด้านด้านขวามือ ของเรานะครับ คือฝั่งตรงข้ามนะครับ เราก็ต้องไปกลับรถก่อนนะครับ ที่กลับรถก็จะมี มีทางกลับรถให้นะครับ แต่ช่วงนี้มีการทำถนนที่ซ้ายขวานะครับ เราก็ ดูดีๆครับ ช่องแรกที่จะเข้าได้ก็ซ้ายมือนี้นะครับ เข้าไปก็จะเป็นโฮมโปรนะครับ โฮมโปรโฮมโปรกับบิ๊กซีอยู่ซ้ายมืออยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ เดี๋ยวแต่ผมจำได้ว่าเดี๋ยวตรงนี้มีที่เข้าได้อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวผมเข้าตรงนี้เลย นี่นะครับ เราก็เข้าทางซ้ายก็จะเห็นบิ๊กซีอยู่ซ้ายมือ นะครับ เราที่จอดเอ่อที่กลับรถครับก็จะอยู่ ข้างหน้าเรานี้นะครับ ซ้ายมือจะเป็นบิ๊กซีนะครับ โฮมโปรแล้วก็บิ๊กซี เดี๋ยวเราจะขึ้นที่จอดรถนะครับ คือทางกลับรถเนี่ยมันจะเชื่อมกับ ที่จอดรถเลยของเซ็นทรัลนะครับ เราก็พยายามอยู่ซ้ายๆไว้นะครับ นี่นี่พยายามอยู่ซ้ายมือไว้นะครับ เขาเขียนว่าตรงนี้จริงๆเขาเขียนว่าขับได้สองเลนเลยนะครับ ก็คือถ้าเลนขวามือเนี่ยเขาก็จะกลับรถนะครับ ถ้าซ้ายมืออย่างเราเนี่ยก็คือจะเข้าเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับตรงนี้ ผมไม่ชอบขับสองเลนไงมันเบียดกัน นะ เนี่ยเขาเขียนไว้มาใช้สะพานได้สองช่องทาง เราก็ใช้สองช่องทางไปนะ แล้วเดี๋ยวดูทางเข้าที่จอดรถเซ็นทรัลนะครับ มันจะอยู่ เลยตรง โค้งนี้ไปนิดนึงครับ ชิดซ้ายไว้นะครับ อ่า เห็นตรงนี้ไหมครับ ยินดีต้อนรับเซ็นทรัลพระรามสองรามาทูนี่นะครับ เราก็ลงไปเลยครับ แล้วทีเนี้ยมันอยู่ที่เราครับว่าเราชอบจอด ฝั่งไหนครับ แต่ปกติอ่ะผมชอบจอดฝั่ง ฝั่งที่เดินเข้าไปแล้วเป็นเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ ผมก็จะ ชิดขวาตรงนี้ไว้นะครับ เนี่ยที่เขาเลี้ยวกันเนี่ยครับ มันจะมีอาคารจอดรถ ข้างในด้านในอีกนะครับ แต่ผมขอจอดตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันเคยชิน นะครับ วันนี้ก็จะสาธิตการจอดตรงนี้นะครับ พอลงมาปุ๊บก็ เลี้ยวขวานะครับ <coughs> ในส่วนซ้ายมือนี่เหมือนเขาเขาเปิดใหม่นะผมยังไม่ได้เดินเข้าไปดูนะครับ เนี่ย เราก็เข้าไปทางนี้นะครับ หรือถ้าเกิดใครขี้เกียจขึ้นที่จอดรถนะครับขวามือนี่นะครับ จอดตรงนี้ก็ได้นะเป็นลานจอดถ้ามีถ้ามีที่นะครับ เข้าไปจอดได้เลยแต่ปกติถ้าฝนไม่ตกแล้วเป็นช่วง ช่วงเย็นอะไรเงี้ยอาจจะมาจอดขวามือนี้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะไปที่จอดรถนะครับ ที่ขึ้นอาคารนะครับ เหมือนวันนี้คนจะเยอะนะครับสงสัยเราต้องขึ้นสูงหน่อยแล้ว ตอนนี้คือเขาเหมือนปรับปรุงนิดนึงก็คือว่าไม่ต้องตื่นเต้นนะครับที่ใครมาช่วงเนี้ยขวามือนะครับทางเข้าขวามือมันจะเป็นเขาเรียกว่า quicking quick ครับ quick parking parking นะครับจอดฟรีเก้าสิบนาทีนะครับใครผมวันนั้นผมเข้าผิดครับไปเข้านะครับมันจะมีให้รับบัตร รับเป็นเป็นคูปองเป็นบาร์โค้ดมาแล้วลงไปข้างล่างนะครับ จะเป็นที่จอดรถใต้ดิน สำหรับคนที่จะไปทำธุระอะไรนะครับเนี่ยขวามือนี่นะครับ แต่เราไม่ใช่เราก็เข้าช่องนี้นะครับยังไม่ต้องรับบัตรเลยนะครับนี่อันนี้ถ้าขวาลงไปเป็นท็อปไปรษณีย์อะไรต้องรับบัตร นะครับอันนี้ขึ้นแล้วนะครับอันนี้คือที่จอดปกตินะครับ ขึ้นมา วนไปง่ายครับไม่มีอะไรเลยครับที่เนี่ยครับ ไม่มีอะไรตื่นเต้น เขาเรียกว่า Moon Parking เออตรงเนี้ย ในตึกนี้นะครับเรียกว่า Moon Parking นะครับ แต่วันนี้รถเยอะจริงครับ จะตื่นเต้นก็เพราะว่าผมใช้เกียร์กระปุกแล้วก็ ถ้าต้องเบรกเนี่ย ถ้าใช้เกียร์ออโต้นี่คือจอดง่ายไม่ยากอะไรเลยนะครับ ค่อยๆวนขึ้นไปครับ เพราะว่ามันกว้าง อันเนี้ย สังเกตดูไม่ค่อยมีรอยขูดขีดอะไรที่ สองข้างทางเลยนะครับเดี๋ยวผมวนให้ดู ถ้าเกิดมือใหม่มาเซ็นทรัลพระรามสองก็ ไม่น่าตื่นเต้นอะไรมากนะครับ ไปได้เรื่อยๆอย่างนี้ครับ นะครับ ไว้เดี๋ยววันหลังพาไปดูที่จอดรถของเซ็นทรัลพระรามสองที่อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งอะครับ อันนั้นไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะผมลืมไปแล้วแต่เนี้ย Moon Parking นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะ นี่เรามาถึงชั้นสามแล้วนะครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นนี้น่าจะโล่งแล้วแหละ อ่าเดี๋ยวผมจอดชั้นสามครึ่งนะ เดี๋ยวไปหาที่จอดกันนะครับ เปิดไฟหน่อย ก็เป็นแบบนี้นะครับ คือบางชั้นถ้าเกิดจอดปุ๊บแล้วเดินเข้าเดินเข้าห้างได้เลย บางชั้นต้องเดินขึ้นไปอีกครึ่งชั้น เพื่อที่จะเจอทางเข้าห้างนะครับ ชั้นนี้ก็น่าจะต้องเดินขึ้นไปอีกนิดนึง ดูนะครับ มีที่จอด มีที่จอดโล่งๆเลยนะครับ ไม่ยากนะครับที่นี่ เดี๋ยวผมจะจอดตรงนี้แล้วกัน ถ้ามันมีอย่างนี้ผมก็ชอบเข้าอย่างนี้ไปเลย เพราะมันง่ายดี โล่งๆ ถอยหลังให้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ แล้วเดี๋ยว ผมเข้าไป เดินเซ็นทรัลก่อนนะครับ ครับ พอจอดเสร็จปุ๊บเราก็เดินมา อย่างผมจอดชั้นสามครึ่งเนี่ย เราก็จะลงบันไดอย่างเงี้ย ลงไปข้างล่างนะครับ ก็จะไปทางเข้าเซ็นทรัล แบบนี้นะครับ หรือใครจะเดินขึ้นไปก็ได้นะครับ เดินขึ้นไปก็เหมือนกัน เดินขึ้นไปก็เป็นทางเข้าเซ็นทรัลเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีข้อดีสำหรับคนที่จะมาช้อปปิ้งทางด้านฝั่งเซ็นทรัลนะครับ ทางด้านฝั่งเซ็นทรัลก็หมายถึงว่าไอ้ส่วนที่เป็นพวก ขายเสื้อผ้าขาย ของเด็กเล่นอะไรที่เป็นของตัวเซ็นทรัลเองอ่ะนึกออกไหมครับ ถ้าข้างนอกนั้นก็จะมีขายหลากหลาย แล้วก็มี ถ้านอกเซ็นทรัลอ่ะเดินทะลุเซ็นทรัลออกไปอ่ะก็จะขายของหลากหลาย แล้วก็ มีพวก โรงหนังหรือว่า มีอาหารอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเซ็นทรัลกันนะครับ เนี่ยครับพอเราก็เดิน เข้าไปก็เป็น ในส่วนของ เซ็นทรัลพระรามสองเลยนะครับ ตรงนี้ เอาละครับวันนี้ตอนนี้นะครับ ผมก็ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะครับ มาถึงตอนลงครับ มาดูว่าตอนลงจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับที่จอดรถเซ็นทรัลพระรามสองนี้นะครับ ก็ไปตามที่เขียนว่าทางออกนะครับ ขับด้วยความระมัดระวังนะครับ เอาให้เราไปก่อนแล้วก็ไปครับ น่าจะลงไปข้างหน้านี่เลยครับ เนี่ยตามลูกศร ลงแล้วนะครับ ทางลงก็ไม่ยากครับขนาดผมขับกระบะนี่ก็ ยังถือว่า สบายๆนะครับ หมายถึงว่ากระบะมันยาวครับ ก็ยังลงได้นะ วันนี้เราขึ้นมาซะสูงเลยนะครับ ไปต่อครับ มีรถลงกันเยอะเหมือนกันครับ อ้าว อ้าวรถติดเลยครับ ติดอย่างนี้ตอนลงไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นติดตอนขึ้นเนี่ย แล้วผมใช้เกียร์กระปุกเนี่ยก็จะมี เสียวนิดๆนะครับ วันนี้รู้สึกมีคนมาเซ็นทรัลเยอะพอสมควรเลยนะครับวันนี้วันอาทิตย์อ่ะ ไปเรื่อยๆครับ ยังติดอยู่ครับ ทุกที่ผมมานี่ไม่เคย ไม่เคยติดแบบนี้เลยนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มาแล้วเจอรถติดตอนลงแบบนี้ครับ อาจจะเป็นช่วงเวลาด้วยก็ได้ว่าเวลานี้ผมไม่เคยออกจากเซ็นทรัลนะครับ ก็เป็นไปได้ มาถึงชั้นหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ช่วงนี้คือไม่ได้รับบัตรจอดรถนะครับถ้าใครดูตั้งแต่ต้น จะเห็นว่า ก็คือไม่มี ไม่มีต้องรับบัตรนะครับ เข้ามาได้เลยยกเว้นว่าถ้าเกิดไปจอดตรงที่พิเศษชั้นใต้ดินน่ะที่เขาเขียนว่าฟรีเก้าสิบนาทีแรกอันนั้นก็คือต้องรับ คูปองที่มี คิว อาร์ code อยู่นะครับ โอเค ลงไปชั้นหนึ่งก็จบแล้วครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็คือ จะออกด้าน ถนนพระรามสองนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรกัน อ๋อ มีต้องรอให้รถ รถเข้ามาทางนี้ด้วยครับ ปกติรถรถเข้าทางนี้ผม ไม่เห็นนะ นี่เขาโบกให้เข้ามาได้ แท็กซี่มั้งหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะ ก็เลยทำให้รถติดนิดนึง อ่า ตรงนี้เราออกไม่ได้ อ๋อ ไม่ใช่ เขาเปิดให้เข้ามาพิเศษมั้ง มีคนเรียก เนี่ย อ่า เขาจะมีเขียนว่าทางออกพระรามสองกับทางออกเอกชัยนะครับ ถ้าเอกชัยก็ต้องตรงไป เดี๋ยวเราพระรามสองเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับการ ขึ้นลง เซ็นทรัลพระรามสองนะครับสำหรับที่จอดรถนะครับ ยังไงก็ลองมาดูกันได้ครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ รอดูคลิปต่อไปว่าเราจะไป ที่จอดรถที่ไหนต่อนะครับ สวัสดีครับ